ผ้าไหมมัดหมี่ชนบท สินค้า GI OTOP 5 ดาว จังหวัดขอนแก่น ภาคอีสานของประเทศไทยนั้น มีสินค้า GI จำนวนมาก ที่พร้อมเข้าสู่ตลาดทั้งในระดับประเทศและต่างประเทศ กลุ่มสำนักงานพาณิชย์ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ นำโดยสำนักงานพาณิชย์จังหวัดสกลนคร จับมือกับสำนักงานพาณิชย์จังหวัดขอนแก่น ร่วมมือกันผลักดันผ้าไหมมัดหมี่ชนบท คุ้มสุโข GI จังหวัดขอนแก่น ให้เป็น1ใน 18 สินค้าดี GI อีสานสู่สากล เพราะมั่นใจในเรื่องของคุณภาพ เนื่องจากเป็นผ้าไหมมัดหมี่ย้อมสีธรรมชาติ ด้วยน้ำจุลอินทรีย์ ภูมิปัญญาเป็นชาวบ้าน มาตรฐานเป็นสากล
เราใช้เส้นยืนบางตัวก็เป็นไหมบ้าน ซึ่งเป็นพันธุ์พื้นเมืองของขอนแก่น เป็นเส้นไหม GI ของขอนแก่น บางชิ้นเราก็ใช้เรื่องของเส้นใยที่เป็น เส้นใยลูกผสมนะครับ แต่ว่าผลิตที่ขอนแก่นนะครับ ส่วนสีสันนั้นณปัจจุบันเนี่ย เราเลือกสีสันค่อนข้างที่จะยกระดับตัวคุณค่าของผลิตภัณฑ์ และคุณค่าของแนวคิดให้สูงกว่าคำว่า Green Production
กลุ่มผลิตผ้าไหมมัดหมี่สีธรรมชาติ สีลายนพเก้าเฉลิมพระเกียรติ เป็นเอกลักษณ์เฉพาะ และเป็นผ้าไหมแบรนด์เดียว ที่ย้อมสีธรรมชาติ ด้วยน้ำหมักแบบย้อมเย็น ไม่มีการใช้สารเคมี และการที่ผ้าไหมมัดหมี่ชนบท ได้รับมาตรฐานเป็นสินค้า GI ก็ยิ่งทำให้คนในชุมชนตั้งใจทำผลิตภัณฑ์ให้มีคุณภาพมากยิ่งขึ้น เพื่อสนองความต้องการของตลาด และเป็นที่ชื่นชอบของนักท่องเที่ยว ที่ได้สัมผัสผลงานของผ้าไหมมัดหมี่ชนบท คุ้มสุโข GI จังหวัดขอนแก่น